เด็กเก็บใส่ถุงก่อน
คุณวันพฤหัสเราไปด้วยกันอีกไหมอ่ะ คุณมาไหมใช่ฉันจะไปอ่ะ อาทิตย์นี้เขาว่างทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์นี้เขาว่าง
จะทำให้มันแตกเหรอลูก
ไหน เป็นยังไง พี่นางเดียอย่ามาอยู่ใกล้พี่
ไหนดูดิ
ใช่
เฮียบอกทำไมทุกคนทำกับเบียร์แบบนี้เฮียบอกทำไม
อยากให้มัน
วันใหม่จะไปดิสนีย์ซีอีกเนี่ยวันใหม่ชอบทำอะไร ชอบทำอะไรมั่ง นอกจากเล่นเครื่องเล่นแล้วไปดูขบวนพาเหรดแล้วทำอะไรอีกคะ
ไปถ่ายรูปกับมิกกี้กับมินนี่
เหรอแล้วถ่ายรูปกับใครอีกคะโหนี่ไงนี่ไงนี่ไง คุณแม่ออกจอด้วย นี่เลย ใช่ไหม เวลาวันใหม่เข้าไปขอพี่เขาถ่ายรูปวันใหม่บอกเขาว่าอะไรอ่ะ บอกว่าอะไรนะ สู้เลยนะ
ซูซิมาเซ
สู้เลยนะเอาใหม่อีกทีนึงสองสาม
มาเซ
ซูมิมาเซง
ซูซิมาเซ
แล้วอะไรต่อแล้วอะไรต่อ แล้วบอกเขาว่าอะไรอีกเขาถึงให้ถ่ายรูปอ่ะ บอกเขาว่าอะไรคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
Photo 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 photo
ใช่ไหมบอกไหม
อย่างนี้ป่ะ
บอกปะ ไม่บอกเหรอเขารู้เลยให้ถ่ายรูปเลยใช่ไหมชอบถ่ายกับใครบ้างคะมีพี่มิกกี้มีพี่มินนี่แล้วมีใครคะ
ถ่ายชอบทุกคนเลย
ชอบทุกคนเลย
ยกเว้นพี่หญิงแย้
Beauty on the Beach ทำไง
ปัดข้างเหรอใช่ปะ Beauty and the Beach ทำยังไงนะปัดข้าง
เดี๋ยวฉัน search ดูก่อน
ต่อเป็นโฟมล้างหน้า
ต้องปัดข้างวะ
เอาวันใหม่ถามพี่ก้องดิ
เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่ต้องเช็คกับเราเดี๋ยวพี่โทรถามเราดีกว่า
พี่ก้องขาเจ้าหญิงถามอะไร
ม้วนทั้งหลังเลยม้วนรอนทั้งหลังก่อน
ม้วนรอนม้วนรอน
นี่ไงม้วนรอนทั้งหลังใช่ไหมแล้วก็จุกตรงนี้นี่แล้วเป็น
แล้วก็ปล่อย เก็บอย่างนี้เลยเนาะโอเค
วันใหม่วันใหม่จะเอาเจ้าหญิงเบลใช่ไหมแล้วเฮียบอยจะเป็นเจ้าหญิงอะไรอ่ะ
เจ้าหญิงเอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่า
จะบอยเหรอ
เจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงติงตอง
ฮะ
อย่าติดนะลูกตอนม้วนเดี๋ยว
กลายเป็นเจ้าหญิง
เข้าเส้นชัยวิ่งมาเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาชูมือขึ้นชู
ชูมือ
สองมือ
วิ่งวิ่ง
วสุดยอดเลยและได้ผ่านไปแล้วนะครับ15 ก้าว ได้เข้าเส้นชัยแล้ว เยี่ยมมากเลย
น้องวิ่งไปยิ้มไปตามคอนเซ็ปต์
เก่งจังเลยวิ่งไปยิ้มไปนะ
ดูสิวิ่งเข้าเส้นชัยเลยสีชมพูเลย
ไม่ใช่ครับ คุณแดงเหรอครับคุณแดงจะเป็นคุณเบสเหรอเนี่ยผมว่าคุณปล่อยแล้วเนี่ยปล่อย เพื่อมอบรางวัล ปล่อยเพื่อมอบรางวัลดูกล้ามเนี่ยโอ้โห
ใช่
โอ้
วงแขนกล้ามเป็นมัด
นี่ถือว่าทั้งนั้นกับผมนี่ ไม่เกิน8 วินาที
ทำไม
ผมแขนหักนะครับ โอ้โห เลี้ยงหนูไว้นี่เหรอครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
มา
ขอบคุณคุณแดงและคุณเกวลินด้วยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมา ของ มีของรางวัลไหมครับ มีของรางวัลไหมครับ แจกทองเหรอครับ ทองม้วน
ไม่ใช่ทองคำเปลว
ทองคำเปลว ประกาศนะครับ คุณฮิโรชิ ฮัมมา คุณฮิโรชิฮัมมา ฮัมมา ฮัมมา คุณฮิโรชิฮัมมา นะครับเรียนเชิญข้างเวทีนะครับ
ส่งป๋งจุ๋ย ปุ๋งจุ๋งปุ๋ง
1 2 3 4 5 6 7เปลี่ยนไป 7 กระโดด
เฮ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 1ไม่เป็นไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย
ปุ๋งตุ๋งปุ๋ง ใจเยอะเยอะ
1 2 3 4 5 6 7กระโดด1 2 3 4 5 6 7กระโดด1 2 3 4 5 6 7กระโดด1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เข้าได้
มีเทนนิสด้วย
ไหนไปดูพี่เอตีเทนนิส